ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องค่า Multishot มันคืออะไร ค่า Multishot มันจะมีอยู่ในอาวุธระยะไกลทุกชนิด ก็คือมันจะมีอยู่ในปืนนั่นแหละ แต่ว่าอาวุธ melee บางชนิด ที่มีท่าตีไกล มันก็มีเหมือนกัน แต่เราไม่ต้องไปสนใจก็ได้ เพราะว่าในปัจจุบันเราไม่สามารถทำอะไรกับค่า Multishot ในอาวุธ melee เหล่านั้นได้ ดังนั้นค่า Multishot ในคลิปนี้ที่เราจะพูดถึงกันเนี่ย ก็คือจะเป็นในส่วนของพวกปืนนั่นเอง ในคลิปนี้เราจะใช้อาวุธประเภทธนูเป็นหลักนะ เพราะว่าน่าจะทำให้เพื่อนๆเห็นภาพกันได้ง่ายขึ้น เวลาที่เราได้อาวุธมาใหม่ๆเลย ตอนที่เราเข้าไปจัด mod ในหน้า status ของตัวปืนเนี่ย มันจะยังไม่โชว์ค่า Multishot ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีนะ แต่ว่าอาวุธระยะไกลหรือว่าปืนทุกชนิดจะมีค่า Multishot เป็นหนึ่งเสมอ และมันจะไม่โชว์ในหน้า status จนกว่าเพื่อนๆจะมีการใส่ mod ที่เพิ่มค่า Multishot ลงในอาวุธ แล้วการที่เรามีค่า Multishot เท่ากับหนึ่ง มันหมายความว่ายังไง ก็คือถ้าเรายิงธนูออกไปหนึ่งดอก ธนูมันก็จะออกไปหนึ่งดอก ใช่ไหม อ่ะ งงละสิ เราพูดอะไร ทำไมต้องบอกเรื่องนี้ด้วย ทีนี้เวลาที่เราใส่ mod เพิ่มค่า Multishot mod ที่เราใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ย มันจะบวก Multishot เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า มีความหมายว่ายังไง หมายความว่าเวลาที่เรายิงธนูออกไปหนึ่งดอก มันก็จะยิงออกไปหนึ่งดอก และมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะกลายเป็นสองดอก โดยที่เราจะไม่เสียลูกธนูเพิ่ม เหมือนเราใช้วิชาแยกร่างอะทุกคน พูดให้ง่ายขึ้นอีกก็คือลูกธนูของเราอะมันจะมีโอกาสที่ทำ damage ได้สองฮิต ซึ่งลูกธนูที่แยกร่างออกมา มันก็สามารถที่จะติด critical ได้ ติดสถานะธาตุได้เหมือนกับลูกธนูปกติเลย ทีนี้เราจะใส่ mod เพิ่มค่า Multishot เข้าไปอีก ตอนนี้ Multishot กลายเป็น สองจุดห้า หมายความว่าทุกครั้งที่เรากดยิงธนูเนี่ย มันจะออกไปสองดอก และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลายเป็นสามดอก เป็นไง ยิงหนึ่งแต่มีโอกาสได้ถึงสาม ทีนี้เรามาดูในส่วนของ total damage กัน เราจะสังเกตเห็นได้ชัดๆเลยว่า เวลาที่เราใส่ mod เพิ่มค่า Multishot total damage ของอาวุธมันก็จะสูงขึ้น ก็แน่นอนแหละ เพราะว่ากระสุนของเรามันแยกร่างได้ใช่ไหม อย่างในคลิปปกติ damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย แปดสิบ พอเราใส่ mod เพิ่มค่า Multishot ให้มันขึ้นมาอยู่ที่ สองจุดห้า วิธีการคำนวณก็คือธนูสองดอกก็จะคิดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วน ศูนย์จุดห้า มันก็คือครึ่งหนึ่ง damage ครึ่งหนึ่งของ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือ เก้าสิบ รวมกันก็เลยจะกลายเป็น สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้คือวิธีการคำนวณที่ตัว Game แสดงให้เห็นในหน้าจัด mod นะ ซึ่งในความเป็นจริงตอนที่เราไปยิงอ่ะมันไม่ใช่ ศูนย์จุดห้า ตรงเนี้ยมันไม่มีทางที่เราจะยิงธนูได้แค่ครึ่งดอก หรือทำ damage ได้แค่ครึ่งเดียว เพราะอย่างที่บอกไปว่า ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันคือโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ธนูของเรามันจะกลายเป็น สาม ดอกใช่ไหม กรณีที่เรายิงแล้วมันออกไป สาม ดอกเนี่ย มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ สาม เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ อันนี้คือ damage จริงๆที่เราจะทำได้ที่มันจะเกิดขึ้น แต่เพื่อนๆไม่ต้องมาสนใจไอการคำนวณตรงนี้ก็ได้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตัว Game ไป เราแค่รู้ว่าการที่เราใส่ mod เพิ่มค่า Multishot มันจะทำให้กระสุนของอาวุธเราทำ damage ได้หลายฮิตมากขึ้น ช่วยให้เราทำ damage ได้ดีขึ้นก็พอแล้ว แต่เราก็มีเรื่องที่ควรจะต้องระวังอยู่เหมือนกันนะ ก็คือเรื่องของค่า accuracy หรือความแม่นยำของอาวุธ ถ้าเกิดว่าอาวุธชิ้นนั้นมันมีค่า accuracy ต่ำ หรือเราใส่ mod ที่ลดค่า accuracy ลงไปอีก เวลาที่เรายิงอ่ะ มันจะทำให้กระสุนเกิดการกระจายออกจากเป้าที่เราเล็งไว้ ซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆจะต้องลองด้วยตัวเองนะ เพราะว่าอาวุธแต่ละกระบอกหรือว่าอาวุธบางอันน่ะ ถึงแม้ค่า accuracy จะน้อย แต่เวลายิงจริงๆแล้วมันอาจจะมีผลกระทบน้อย หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ ในกรณีของปืนลูกซอง ปืนลูกซองเขาจะมีค่า Multishot โชว์ให้เราเห็นตั้งแต่แรก เพราะว่าปืนลูกซองปกติมันก็ยิงหลายนัดอยู่แล้ว และแต่ละกระบอกเองมันก็จะยิงออกไปไม่เท่ากัน ดังนั้นเขาก็เลยจะมีการบอกไว้ก่อนเลยว่ากระบอกไหนมีค่า Multishot เท่าไหร่ ก็คือกระบอกไหนยิงออกไปกี่นัดนั่นเอง สำหรับปืนที่เป็นประเภทลำแสง ยิงเป็นเลเซอร์ ยิงเป็น beam ยิงแบบต่อเนื่อง ค่า Multishot มันจะไม่ได้ทำให้เรายิงเลเซอร์เพิ่มเป็น สอง เส้นหรือ สาม เส้นนะ แต่ว่าเขาจะมาเพิ่มในส่วนของ damage แทน ภาพด้านซ้ายเนี่ยคืออาวุธเปล่าๆที่ไม่ได้ใส่ mod อะไรเลย ส่วนทางด้านขวาก็คือ เป็นอาวุธที่ใส่ mod เพิ่มค่า Multishot อย่างเดียว ไม่ได้ใส่ mod เพิ่ม damage อย่างอื่นเลยนะ และนี่ก็คือค่า Multishot ใน Game ก็หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจกันง่ายขึ้น ถ้าเกิดเราผิดพลาดตรงไหนหรือว่าตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะ ข้อมูลต่างๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามผู้พัฒนาในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย